คือเช่าเนี่ยเราเราดูหน้าพระก่อนเลยนะถ้าหน้าพระมาสวยหมดเนี่ยเราเช่าถ้าหน้าพระไม่สวยมา
อืม
แล้วมีองค์สวยอยู่เราคัดเฉพาะองค์สวยเท่านั้นนะ
อ๋อ
เพราะไม่สวยไม่รู้จะเก็บทำไม
ไม่รู้จะเอาไหมอืมอันนี้อยากจะให้ทางพี่จอนเนี่ยช่วยแนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี นิดหนึ่งว่าถ้าจะเก็บพระเครื่องหลวงปู่ดู่เนี่ยให้เริ่มยังไงและเก็บแบบไหนให้มาถูกทางครับ
โอเคอันที่หนึ่งนะครับเทคนิคต่อมาก็พระต้องสวย
อืม ต้องสวยอ่า
ต้องสวยครับในกรณีคุณสะสมนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ใช้ชีวิตประจำวันขอให้แท้พอครับ
ใช่
แล้วองค์องค์นี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับองค์องค์แต่ว่า
อืม นี่บัวข้างเนี่ย
พอบัวข้างธรรมดาครับแต่แผ่นทองข้างหลังนี่คือเอ่อทองคำที่แปะขาหลวงปู่
อืม โอ้ ครับ คือคืออย่างเงี้ยอ่ะผมผมถามพี่พี่จอนนิดหนึ่ง
อ่าอย่างเงี้ย
story
story มา
เราทราบได้ยังไงเออเออ
มาอันนี้มาจากน้องอาร์ตเลยครับอาจารย์สุภรัตน์นะครับ
อ่า อ่า
อ่าแล้วอาร์ตบอกพี่จอนเอาหรือเปล่าอาร์ตไม่เห็นต้องถามเลยเอามาเลย
อืมอาร์ตอาร์ตคุณอาร์ตแดงสติกเกอร์อืม
อาร์ต ถูกต้องครับ
วันนั้นไปเช่าลูกอมเข้ามา
อ่าน้องน้องอาร์ตก็น่าน่ารักครับแกแกก็เก็บพระหายากหลวงปู่เท่านั้น
อืม แกจะชอบพระผง
อ่า
คุณอาร์ตชอบพระผงมากแล้วแล้วเก็บแต่ limited
ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม นี้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปกระโดดไป
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องรางอย่างสิงห์อย่างอะไรเงี้ยก็จะมีองค์หนึ่งตรงนี้ผมเห็นเอ้ยนี่นี่เบี้ยแก้เบี้ยแก้นี่
โอ้ยมีเพียบเลยครับ เบี้ยแก้เบี้ยเบี้ยแก้นี่ลูกเล็กธรรมดาครับถ้าเกิดเอ่อที่นิยมและราคาสูงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นตะกั่วนะครับ
เบี้ยแก้
อันนี้ก็ไว้ใช้
กันคุณไสยอืม
ไว้ใช้เด็กๆใช้ดีครับ
ครับอืม
แต่ระวังก็โดนยัดมานะครับ
ใช่ใช่
อันนี้ยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเป็น
อืม
original ของหลวงปู่อะเบี้ยแก้ทุกตัวเนี่ยจะมีผ้ายันแดงๆมาให้ด้วยหรือขาวแล้วแล้วเป็นรอยจานหลวงปู่เนี่ย
ฮะ
มีอยู่ติดในเบี้ยแก้ด้วยนะครับ
โอ้
เพิ่ง
แหมมีทริคเล็กๆอืม
ผมก็เอาผมก็เอายันขายไปหมดแล้วนะครับแล้วเก็บแต่เบี้ยแก้ไว้
ครับ ถ้าเราพูดถึงชุดเล็กหลวงปู่ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราไม่พูดถึงสิ่งสำคัญที่สุดที่เป็น signature ของหลวงปู่ไม่ได้เลย
แหวนเหรอครับ
ถูกต้องครับ
แหม
นี่ปี
แหวนแหวนผมไม่ได้เก็บเยอะนะครับอันนี้ปีหนึ่งเก้านะครับ
ขออนุญาต ปีหนึ่งเก้าเป็นรุ่นแรก
ฮะ
สวยๆเป็นล้านแล้วนะครับเนี่ย
หนึ่งเก้าแล้วผมก็จะมาเก็บเก็บที่ตัวเองชอบนะครับเพราะว่าตัวเองตัวเองใส่ใส่ใส่ไม่ทันท่านเพราะว่า
อุ้ยพอดีเลยเอ้ย
ใส่ลุย
ออกไม่ได้
ออกออกออกไม่ได้ต้องเช่าครับ
<laughs> พอดีเลยนี่เป็นปีหนึ่งเก้านะครับจริงๆอ่ะผมไม่อยากจับเยอะเพราะว่าผมกลัว
นี่ อัน
กลัวจะต้องเช่า
และนี่ก็จะเป็นปอกมีดเนื้อเงินนะแต่จริงๆผมผมมีแต่ว่าผมไม่รู้ไว้ไหนกันหมดนะฮะจำไม่ได้นะ
โอ้ นี่นี่ บอกนี่ ไม่ไม่กล้าใส่อ่ะผมกลัวเพราะว่าเวลาเราเช่ามาต้องเก็บ
ใช่ครับผม พี่พอพี่พอใส่เนี่ยยังไงก็สึกครับ
อืม ใช่ครับ
ฉะนั้นผมผมเอาปีปีที่ไม่ทันท่านมาใช้
เนี่ยเราปีสามสอง
อ่าอันนี้ก็เป็นพรมอันนี้ผมว่าสวยสุดครับหนึ่งเจ็ด
อ่า ปี หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งสองอันนี้อันนี้คือจะไม่มีขอบอันนี้จะปั๊มก่อนก่อนก่อนมีขอบนะครับ
อืม อืม ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยว
โอ้โห
ที่พอซูมซูมครับซูมได้เลย
นี่ อันนี้ไม่มีขอบนะครับ หายากหายากจริงๆเดี๋ยวนี้ โอ้คนตามหากันเยอะมากเลย แล้วผมเห็นเซียนก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นสายตรงหรือนอกสายเนี่ยก็ก็ก็ห้อยนะ
ครับ ห้อยครับห้อยครับ
ห้อยเนี่ย ผมก็ห้อยเนี่ยอืม
เพราะ ผมผมก็ต้องห้อยองค์แต่ว่าผมไปห้อยเป็นเป็นเศียรพรหมเล็ก
แต่องค์นี้ชัดมากเลย ครับ
เพราะว่าเบาเบาหน่อย
เพราะว่าเบาอืม
ตัวพี่พอใหญ่ครับตัวผมเล็กผมต้องห้อยพระเล็กๆนะฮะ
โอ้ย ไม่หรอกครับ <laughs> อ่าอันนี้
<laughs> อ่า อันนี้ก็สองห้านะครับ
อ่าสองห้าก็น่าเก็บนะครับราคายังไม่ไม่แรงมากแต่ว่าโอ้โหแต่เหมือนปีหนึ่งเจ็ดเนาะคล้ายๆกันแต่แต่คนดูเนี่ยจะรู้อ่า
อันนี้ เหมือนเหมือนเหมือนครับ จะจะชัดเจนครับผมผมยิ้มครับผมยิ้ม
ชัดเจนอืม ผมยิ้ม
เนี่ยพี่พอผมผมทำพี่พอติดติดติดผงแน่
สวยนี่มีปั๊ม เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ
ปั๊มยันตุ๊กตาครับ
ยันตุ๊กตา อ่าถ้าเป็นหนึ่งเจ็ดจะเป็นตาวัดใช่ไหมฮะ
เอ่อ
เป็นเนี่ย
แล้วแต่เลยครับถ้าถ้าได้จากหลวงปู่สมัยหลวงปู่อยู่ก็จะไม่มีปั๊มนะครับ
พอ อืม อ่าโอเค
อ่าอ่า
อ่ะมาต่อ
อ่าต่อมาเราเราไปพรมก่อนนะครับอ่าเราเอาพรมก่อนพรมให้จบก่อนพรม
อ่าอ่า อืม
ทองเหลืองอัน
นี่
อัน
ผมอะชอบพรมนะแต่ผมชอบโลหะ
องค์นี้หมดห่วงหรือมีองค์นี้ก็หมดองค์นี้มีห่วงหรือไม่มีห่วงผมจำไม่ได้เพราะว่า
เดี๋ยวผมดูกลับไปดูที่บ้านได้ไหมเดี๋ยว
<laughs> อันนี้มีห่วง อันนี้หมดห่วง
อันนี้ไม่มีห่วงครับ
อ่าอันนี้ก็ไม่มีห่วง
อ่าไม่มีห่วงอ่า
อันนี้มีห่วง อ่า เน้น
อืม
เน้นเก็บสวยธรรมชาติไว้ก่อนครับ
ครับ อืม
เนี่ยครับลองเดี๋ยวให้กล้อง
สวยจริงสวยจริง
เน้นเน้นสวยไว้ก่อนครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราซูมให้ดูนะครับก็คือง่ายๆว่าพระพุทธเหนือพรหมนะครับแก่ทองเหลืองเป็นเป็นแบบ ความคลาสสิก ของพรมเนี่ยที่เป็นทองเหลืองเนี่ยคือมีคราบเขาเรียกว่า คราบแป้งคราบแป้งอ่า
ค่าแป้งค่าแป้งเดิมๆ
อ่าใช่
ไม่แต่งไม่ล้างอย่างเงี้ยสำคัญที่สุดครับ
ใช่ ใช่แล้วเสน่ห์ของคราบแป้งที่ลงมาในแต่ละองค์เนี่ยไม่เหมือนกัน
ถูกครับ
เนาะแบบก็จะแบบก็สร้างให้ทำให้ รูปแบบเดียวกันแต่มีความต่างกันเสน่ห์ต่างกันอ่าเก็บได้ครับโอ้โห
อ่าต่อไปก็เป็นบวกบวกข้างใช่ไหมบวกข้างอันนี้อันนี้ผมก็เป็นทองแดงนะครับแต่ไปแก่เงินได้ยังไงผมก็ไม่รู้
อ่า อ่า โอ้ยแก่เงินพลายเงิน
ผมก็ไม่รู้ได้ยังไงว่าเป็นเป็นไปได้ยังไง
อืม อุ้ยแต่เหมือนเงินมากนะจอนนี่
ใช่ครับ
แล้วเซียนมาแบบเออบอกเงินนี่เสร็จเลยป่ะเนี่ย
เสร็จเสร็จครับเสร็จเสร็จแน่นอนครับ
อืมแต่แบบว่าเซียนคนนี้นี่ดีมากนะเขาบอกพี่จอนตรงแล้วเป็นทองแดง
ฮะ เป็นเป็นทองแดงครับแต่แก่เงิน
เออเวลาพี่จอนเช่าเนี่ยผมผมอยากรู้อะแบบพี่จอนเช่าเนี่ยมูลค่าในประมาณเท่าไหร่หลักล้านแน่ๆ
ก็ หลักล้านอยู่แล้วครับเอ่อ
อืม
คือเช่าเนี่ยเราเราดูหน้าพระก่อนเลยนะถ้าหน้าพระมาสวยหมดเนี่ยเราเช่าถ้าหน้าพระไม่สวยมา
อืม
แล้วมีองค์สวยอยู่เราคัดเฉพาะองค์สวยเท่านั้นนะ
อ๋อ
เพราะไม่สวยไม่รู้จะเก็บทำไม
ไม่รู้จะเอาไหมอืมใช่บางทีบางทีคือคือไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ศรัทธานะเหมือนถึงว่าเราเก็บแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยเราออกต่อลำบาก
แล้ว
เพราะว่าคือพระท่านเนี่ยดีหมดก็ขึ้นอยู่กับราคาของตามผิวพระเนื้อพระ ความสวย
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญเพราะว่าบางทีเนี่ย พระที่ไม่สวยหย่อนสวยบางทีก็เหมาะกับคนที่มีกำลังซื้อในระดับหนึ่ง อย่างพี่จอนเนี่ยก็อยู่ในอีกระดับหนึ่งซึ่งซึ่งสามารถที่จะเก็บสะสมระยะยาวเพราะฉะนั้นคนเก็บสะสมระยะยาวอาจจะต้องมองในในมุมของพระสวยเป็นหลักอืม
ระยะยาวเลยครับ
ตอนนี้เรามาดูพระผงกันบ้างโอ้ยแล้วเป็นพระผงที่หายากสุดๆไล่เลยครับพี่
ครับผม เอา เริ่มไล่เลยนะครับ โอเคครับ เอ่อจะเป็นนิวัตพิมพ์ใหญ่นะครับ
โอ้ โอ้โห
องค์ องค์ที่หนึ่งนะครับ
องค์นี้หายากมากนะ
มากครับ
มากๆนี่มีผสมอัฐิด้วยใช่ไหมฮะ
มากมากครับ เอ่อ ไม่ครับอันนี้นิวัตจะไม่มีอาทิจะเป็นอาทิเลยครับ
ไม่ใช่ไหมฮะอ๋อ ไม่มีอืม ครับ
แล้วก็ นี่ต้องนั่งไล่สองเลยครับ เพราะนี่คัดไว้แล้วฮะ
อืมสวยจริงสวยจริงถ้าถ้าเขาเล่นหากันราคา ประมาณประมาณ
เกินเกินหกแสนหมดแล้วครับพิมพ์ใหญ่
โอ้โห แต่ไม่ไม่มีในท้องตลาดอะของหมุนเวียนน้อยมากเลยคนเก็บเข้าลังหมดเลยอืม
แต่ไม่มีของไม่มีของให้ซื้อคนจะซื้อแต่ไม่มีของจะซื้อครับ อ่า อันนี้จะเป็นสีผึ้งเทียนชัยพิมพ์ใหญ่นะครับ
โอ้โห ยากขึ้นไปอีกเนาะนี่
ยากขึ้นไปอีกครับ
ยาก โอ้โหอย่างเงี้ยเอ่อพี่จอนมีห้อยอาราธนาบ้างไหมครับ
เอ่อ
พระ พระผง
ไม่ค่อยครับ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยระวังตัวครับ
เนาะ
เก็บอย่างเดียวจริงๆครับพระผงเนี่ย ถ้าห้อยก็ต้อง
โอ้ยเนื้อเขียว
เอ่อ ว่านมหาเมฆนะฮะ ว่านมหาเมฆนะครับ อันนี้
เนื้อเขียว หายิ่งยากขึ้นไปอีก
หายากมากครับ
คือโอ
เนื้อ
อืม คือต้องผสมยังไงให้ได้เนื้อแบบนี้นะโอ้โห โอ้
ก็
ย
อันนี้
ปีประมาณปีอะไรครับ
สี เอ่อ อันนี้ต้นๆอยู่แล้วครับ สองสี่เก้าสองไป
อืม
ประมาณนี้ครับ
โอ้โหตอนนั้นกำลัง
แล้วนี่ก็กำลังแรงๆเลยครับ
โอ้โหแรงเลย
สีผึ้งเทียนชัยพิมพ์เล็กนะครับ
อือหือ
สวยกิ๊บครับตรงนี้รับประกัน
โอ้โห อย่างอย่างชุดนี้อย่างเงี้ยเก็บมากี่ปีแล้วครับ หรือ
ก็ ก็บอก
พร้อมๆกันเลยไหมฮะหรือว่าทยอยเข้ามา
พร้อมเอ่อไม่ครับ ไม่ทยอยครับ ทีเดียวครับ
โอ้โหทีเดียวเลยเหรอ
ทีเดียวครับ ผมทยอยไม่เป็นครับ
ผม เหรอพี่จอนแบบ ไม่ถ้าไม่ไม่สะดวกใจตอบก็ไม่เป็นไรนะผมอยากรู้ว่าตอนนั้นเช่ามาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยฐานเนี้ยเท่าไหร่
อืม ก็น่าจะประมาณสัก สองสาม ล้านประมาณนี้ครับ
สองสามล้านเมื่อ
เมื่อ เมื่อ เมื่อห้าปีที่แล้วอะครับ
โอ้โห ไม่ต้องคิดถึงตอนนี้เลย สองสามล้านนี่สามองค์นี้ไปแล้วนะครับ cover แล้ว
เอ่อก็ ก็สี่องค์ก็น่าจะ cover แล้วอะครับ <chuckles>
โอ้เนี่ยแหละครับ
คือมันต้องเก็บทีเดียวครับ
เนี่ย
อันนี้จะ
อ่านี่พิมพ์กลางเนาะ
อันนี้จะเป็นห้าอาจารย์ นี่นี่ห้าอาจารย์
อ่า ห้าจานห้าจานอ่า
ห้าอาจารย์เนี่ยผมจะคัดสวยไว้มีแค่สามองค์ อ่า
ห้าจานนี่ ก็ถือว่า
ก็จะมีหลวงปู่ดู่ หลวงปู่ศรี เอ่อ
อืม
หลวงพ่อใหญ่ อาจารย์เฮง
อืม
หลวงพ่อ อ่า อ้น หลวงพ่ออั้นนะ อ่าอีกองค์หนึ่ง
โอ้
เนี่ย
เต็มสูบ
เอ่อเต็มสูบครับ ผม ผมแต่ก่อนผมเยอะมากครับ มีเยอะ
อ๋อ
มากๆเลย แล้ว แล้วเพื่อนๆเนี่ยผมบอกว่าห้อยอะไรดี ผมก็จะแนะนำรุ่นนี้เป็นหลักไปเลย เพราะว่า cover หมด
อืม
ห้าอาจารย์
cover ทั้งหมดอืม
ฮะ ตอนนี้ผมก็เหลือเก็บไว้แค่สามองค์พอ
โอ้โหห้าจาน อืมสวยมาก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 
เดี๋ยวพี่พอก็ต้องมาเก็บครับเชื่อผม
เนี่ยส่องแล้วพันมันมากเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้ามีเวลาเยอะผมก็อยากจะนั่งส่องนานๆแต่นี่คือเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆ เอฟ ซี จะเบื่อกันนะครับเห็นเห็นเห็นแต่ผมส่องเออ
เห็นพี่พอส่องอย่างเดียวใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
อ่า
เอฟ ซี ส่องส่องกันดีกว่านะฮะ
อืมอืม อ่าใช่
มาคราวนี้ก็จะเป็นสองเหรียญเหรียญยอดนิยมครับขอเหรียญยอดนิยมก่อนสองสี่
ตรงนี้ไหมนี่ อ่า อ่า อ่า
นะครับสองห้า
เออผมอะ
สองห้า
สงสัยมากเลยพี่จอนจริงๆผมเก็บนะแอบเก็บไม่ไม่อยากจะบอกอ่าอย่างเงี้ยทำไมไม่เก็บกันนะครับ
อ่า ทำไมไม่เก็บอะครับ
เออ
เก็บดิครับ
แต่แต่ผมว่าราคาท่านยังน่า
ยังยังถือว่าถูกนะ
เอื้อมเอื้อมได้สบาย
ไม่ไม่แต่แต่ก่อนสองสี่ผมเข้ามาใหม่ๆเหรียญละแปดพัน
ตอนนี้น่าจะเท่าไหร่
หมื่นแปดสวยๆนะเราพูดถึงสวยๆนะ
อืม
ตอนนี้หมื่นแปดแล้ว
โอ้ยผมใช้มาสองหมื่น <laughs> เนี่ยเก็บได้เนี่ยราคาไม่โหดมาก
แต่ อ่า เอา อ่าฮะ
แล้วแล้วดีเนาะเนี่ยดี
ดีครับสองสี่ดีดีมากๆอยู่แล้วครับเอ่อตัวเนื้อโลหะสองสี่ทำจากใบพัดเรือรบนะครับ
โอ้โห
นะครับแล้วปลุกเสกนานมากๆอู้เป็น
กี่พันกี่กี่ไตรมาสอ่ะ
ผมว่าเป็นสิบปีอะครับ
โอ้โห
เป็นสิบไตรมาสเกินแน่นอนครับสองสี่เนี่ยฉะนั้นน่าใช้ครับคนกำลังทรัพย์พอดีพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปสองสี่น่าใช้ครับ
อืม อืม อันนี้เป็นเป็นปีสองสี่คือให้เป็นที่ระลึกในการปฏิบัติธรรม
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วปีสองห้าคือคล้ายๆกันเนาะปีสองห้าจะเป็น
คล้ายๆ สองสี่สองห้าสองหกเก็บได้หมดอะครับ
สองห้าเขาจะเรียกรอสอสองร้อยเนาะ
ครับ
อ่า
แต่แต่ที่ที่จะที่จะหายากก็เนี่ยฮะจริงๆก็เนื้อตะกั่วเนื้อเงิน
คล้ายๆกัน อืม
เนื้อนวะอย่างเงี้ยฮะ
โทษเอ่อพี่จอนอย่างนี้มีโค้ดไหมฮะ
เออทุก
ข้างปะหรือว่า
มีมีมีโค้ดครับมีโค้ดทุกอย่าง
โค้ดโบเนาะ
โค้ดโบครับ
อืม
เนี่ยครับ
อ่า
เนี่ยนี่เนี่ยพี่
เนื้อเนื้อเงินเนื้อตะกั่ว
เนื้อนวะอย่างเงี้ยครับ
โอ้ตะกั่วนี่หาไม่ง่ายเลยอ่ะ
หาไม่ง่ายครับหาไม่ง่ายก็ผมก็ต้องไปนั่งอยู่บ้านพิชนะสองปีแล้วก็จะได้เลย
โอ้โห
พวกพวกนี้ก็จะ
อืมเป็นปู่ทวดเนาะ
หลวงหลวงปู่ทวดนะแต่ว่า
อ่าล้อพิมพ์
เดี๋ยววันหนังวันไหนวันไหนพี่พอสะดวกจริงๆเนี่ย
อืม ครับ
มาดูพระผงกับผมเนี่ยผมผมจะเก็บพระผงแยกไว้อีกชุดหนึ่ง
ครับ
ก็พี่พอจะต้องวันนั้นต้องเตรียมตามมาดีๆนะครับ
ครับต้องทั้งวันด้วย
แล้วแต่เลยครับว่าชอบดูแค่ไหน
หรือค้างค้างนอนค้างไปเลย
นอนค้างไปเลยดีกว่าครับ
<laughs> โอ้เป็นเป็นหลวงปู่ทวดที่ชัดมากเพราะปกติเราจะเจอแบบไม่ค่อยชัดนะครับอ่าแบบนี้นะครับอันนี้ชื่อรุ่นอะไรนะครับ
อันเนี้ยเอ่อ อันนี้หลังหนังสือพิมพ์ครับแต่ว่าอันนี้จะไม่ใช่พิมพ์ใหญ่นะครับถ้าพิมพ์ใหญ่ผมจะอยู่อีกกล่องหนึ่งอ่าอันนั้นเนี่ยก็จะไม่ชัดไม่ชัดมากนะครับ
อ่า ครับ ชัด
แต่
อันเนี้ยเนี่ยถือว่าชัดแล้วสำหรับผมก็ถือว่าชัดแล้วฮะ
อัน อันอันนี้ข้างหลังข้างหลังจะพิเศษด้วยครับพวกนี้คือแยกไว้ต่างหากแต่ว่าพอดีอ่าอันนี้พี่พอจะเห็น
อืม อ่าทำไมครับ อืม
หลังหลังจะพิเศษกว่า
ครับอืม
ทั่วไป
ครับแล้วข้างหน้ามีอะไรด้วยนะ
แต่อีก ข้างหน้ามีจีวรหลวงปู่ครับ
อ่าโอ้
แล้วก็จะมีเคลือบอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า
อ่าอันนี้ก็แล้วแต่ชอบ
สุดยอดสุดยอด
อันเนี้ยอันเนี้ยถ้าเนี่ยพระธาตุเสด็จมันจะมีติดอยู่ในนี้องค์
อ่า โอ้ยมองไกลๆนึกว่าพระผงของขวัญ
เหมือนครับเหมือนเหมือนปากน้ำเลยครับ
<laughs> อ่าใช่ไหมอื
ครับผม
มโอ้
เก็บได้หมดครับของหลวงปู่เก็บได้หมดเลยฮะ
สุดยอด อันนี้ชื่อรุ่นอะไรครับพี่บอกอ่าพี่พี่จอนครับ
อันอันนี้ก็ก็เป็นพระผงเอ่อสร้างเอ่อเรียนแบบพระผงของขวัญนั่นแหละครับ
อ่าโอเค
เพราะหลวงปู่แกสร้างไว้หมดนะครับ
อืม
ไม่ใช่หลวงปู่สร้างนะลูกศิษย์สร้างไว้ให้เยอะครับ
ลูกศิษย์สร้างอืม
อ่าอย่างอื่นก็ รูปรูปหล่อรุ่นแรกสองสองเนี่ยครับ
ครับอืม
อ่านี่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 ฮะนี่ฮะนี่อันนี้ที่พี่พอห้อยแต่อธิษฐานไม่เจียนั่นเองฮะ
อืม โอ้ ครับโอ้ ก็ได้สองบารมีได้ทั้งหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดอืม
ครับผม อ่า
เวลาเดินทางผมก็ห้อย
อ่า
อ่า ให้ผู้ใหญ่เมตตา ให้พี่จรเมตตาอะไรเงี้ยก็
อ๋อพี่ อันอันนี้อันนี้อันนี้จะข้ามมาศิษย์พี่นะครับ
ฮะ
ซึ่งอันนี้หายากมาก
อันนี้คือรุ่นอะไรครับ
ๆมีไม่กี่ชิ้นครับหน้าหน้าผากเสือหลวงปู่ศรี
ฮะ โอ้
มีไม่กี่ชิ้นครับอันนี้รับประกันได้ครับ
โห ติดทองเออเขาแปะทองอืม
ติดแปะแปะทองเลยครับ
ครับได้ไม่แปะก่อน อือหือ คือเวลาพี่จอนห้อยอย่างเงี้ย เจอประสบการณ์ไหมพี่หรือว่าเขาเชื่อเรื่องอะไรอ่ะหน้าผากเสือนะ
อันอัน อันนี้อันนี้ผมได้มาเนี่ยผมเพิ่งห้อยครั้งเดียว <laughs> ผมก็เลยยังไม่มีประสบการณ์อะไรนะครับ
ครับ ในในมุมของประสบการณ์เอ้ยในมุมของพุทธคุณนะครับ
เอ่อหลวงปู่ศรีท่านท่านเหนียว
ต้อง เหนียวอืม
เหนียวฮะ หลวงปู่ศรีเอ่อไม่ตายโหง
ครับ
ไม่ตายโหงอยู่แล้ว
อืม โอเค
ครับ
อ่า
ก็
โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
เยอะ
คือดูดูวันนี้ไม่หมดเพราะวันนี้เนี่ยเอ่อนี่เรายังมีตะกรุดเนาะ
ตะกรุด
เครื่องรางตะกรุดนะ
อ่าแต่ตะกรุด ตะกรุดมหาจักรพรรดินี่จะเป็นอันนี้
โอ้โหนี่ ดอกนี้ยาวมาก นี่เครื่องรางอันนี้เรียกว่าตะกรุดอะไรนะครับ
นี่ขึ้นมา อันนี้ตะกรุดมหาจักรพรรดิเลยครับ
โอ้โห ดอก
สวยสวยครับอันนี้สวยสวยจริงๆตะกรุดเงินตะกรุดทองคำตะกรุดทองคำจะอยู่ชุดนี้เอ่อ
แล้วมีตะกรุดทองคำ อ่า
อันนี้ก็
นี่ โอ้นี่พอออกออกสื่อไปรับรองพี่จอน
อ่าตะกรุดทองคำจะอยู่ชุดนี้
คนตามกันเพียบแล้วเนี่ยเพราะว่าของหายากมากนะเดี๋ยวนี้
อันนี้ของหายากครับก็เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็มีมีอยู่สามคนที่ถือคนหนึ่งก็คือน้องอาร์ตอีกคนไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ
อืม อ่า น้องอาร์ตอ่า ครับ
แล้วก็
แล้วก็พี่จอนอ่า
แล้วก็ผมเนี่ยแหละครับ น้องอาร์ตเขาไล่ซื้อเกือบหมดแล้วล่ะครับ
ตรงนี้ อ่าโอ้ย
ลูกอมเนี่ยครับ
อืม
ก็เช่าหาก็เช่าจาก
อืม
เซียนที่มีคุณธรรมหน่อยแล้วกันครับลูกอมเก๊มันเยอะเหลือเกินนะ
อ่าใช่ ดูยากแต่ถ้าดูบ่อยๆก็ง่าย
อุ้ยดู ดูบ่อยๆแล้วจะจะชินตาครับชินตา
อ่าเจอบ่อยๆเจอของแท้บ่อยๆอืม เนี่ยมันจะมีเสน่ห์ของเขาอยู่
ซึ่งช่วงช่วงนี้ผมไม่ได้เช่าหลวงปู่ดูผมผมจะดูเทคโนโลยีการปลอมใหม่ๆเนี่ยดูไม่ค่อยออกแล้วนะครับ
อืม ครับ โอ้โหเต็มอิ่ม
ครับ
อ่ะอย่างนี้เราเราถามนิดนึงการเก็บสะสมเนี่ย พระเครื่องที่เป็นของหลวงปู่ดูเนี่ยผมว่าเก็บได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะแล้วผมว่าหลายๆท่านเนี่ยที่สนใจแล้วก็ด้วยกระแสที่ร้อนแรงของหลวงปู่เนี่ย ตอนนี้มีคนอยากจะเข้ามาเก็บสะสมพระเครื่องหลวงปู่ดู ค่อนข้างเยอะมากเลย
ครับผม
นะครับ อันนี้อยากจะให้ทางพี่จอนเนี่ยช่วยแนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี นิดนึงว่าถ้าจะเก็บพระเครื่องหลวงปู่ดู่เนี่ยให้เริ่มยังไงและเก็บแบบไหนให้มาถูกทางครับ
โอเค อันที่หนึ่งนะครับ
อืม
ต้องมีคนสแกนให้เรา แท้ต้องแท้ทุกสายตา ไม่ใช่แท้สายตาเดียวหรือกลุ่มเดียวนะครับ
ครับ
คนที่ไว้ใจได้ผมบอกแล้วก็จะมีพี่ธนะเนี่ยแน่นอน
ครับ แน่ว่าต้องมีกุญซือที่ดีอืม
ส่วน ต้องมีกุนซือ เอ่ออีกคนครับ พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยฉันทะ
อ่าคุณตุ้ย อ่าครับ
ถ้าอยากได้พระผงเนี่ยราคาไม่แรง พี่ตุ้ยเขาเก็บไว้เยอะครับ
อ่า ครับอืม
อ่า ผม ผมชี้จุ ชี้เป้าให้เลยครับอย่ามาขะ
ครับ
อย่ามาถามซื้อผมเลยครับ ผมไม่ขาย
ครับ ครับ
นะครับ <chuckles> ผมเก็บอย่างเดียวครับ <laughs>
<laughs> ครับ <laughs> ครับ อ่า อันนี้คือกุญซือนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นเทคนิคต่อมา
เทคนิคต่อมาก็พระต้องสวย
ต้องสวยอ่า
ต้องสวยครับ อ่า ในกรณีคุณสะสมนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ ใช้ชีวิตประจำวันขอให้แท้พอครับ
ใช่ คือจริงๆเก็บสะสมอย่างที่บอกนะครับ คือดู ดูก่อนว่าเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่เราเก็บเนี่ยเพราะอะไร ถ้าเก็บสะสมเพื่อการลงทุนระยะยาวด้วยและศรัทธาด้วย เก็บสวยฮะ แต่ถ้าต้องการห้อยเพื่อเอาพุทธคุณแล้วตามกำลังทรัพย์ ก็เอาตามสภาพได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ขอให้แท้นะครับ อ่าโอเคครับ
ขอให้แท้มี มี มีรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับที่ที่ผมบอกเลยว่าน่าเก็บแล้วราคายังไม่ถึง
ครับ
สองพัน เลยผมยังตกใจเลยนะฮะ
อืม
ก็คือ เอ่อ สองห้าสองห้า หลวงพ่อใหญ่ที่หลวงปู่ดู่จานก้นไว้ทุกองค์
อ๋อ
อันนั้นนะโลหะใช่ครับ
สองห้าสองห้าอืม
ราคาไม่ถึง สองพัน บาท ผมก็ไม่เข้าใจว่าเซียนเล่นอะไรกันเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่า
อืม ครับ
หลวงปู่จานทุกองค์นะ พระดี
อืม
พุทธคุณดี ประสบการณ์ดี แต่ราคาไม่ไปไหน
คือบางทีอาจจะ อาจจะสื่อที่ออกไปอะ จะ จะยังไม่ค่อยเยอะ
ใช่เป็นเป็นไปได้ครับ
ส่วนใหญ่จะเห็น หลักๆที่เราเห็นกันเป็นแมส ที่แบบอ่า
ครับ
อย่างเปิดโลก อ่า เศรษฐี
อาใช่ครับ
ยันดวงอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะเห็นได้บ่อย แต่ว่าจริงๆแล้วพระหลวงปู่มีหลากหลายมากนะครับให้เล่น
มาก มาก มากครับ
อ่า แล้วก็มีราคาเนี่ยก็อยู่ โอ้โห ตั้งแต่หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน เลือกตามกำลัง กำลังทรัพย์ที่คุณสามารถเช่าหาได้นะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ก็
พี่จอนนะครับ ที่ให้เกียรติกับรายการ Paul Mega Channel นะครับ แล้วก็นำพระดีๆ ทั้งพระหน้าลาย พระเกจิดังๆนะครับ เครื่องราง และโดยเฉพาะหลวงปู่ดู่วัดสะแก พระเครื่องที่มีความร้อนแรงมากๆนะครับ ให้ผมเนี่ย แล้วก็ เอฟ ซี ได้ชมกันแบบ โอ้โห หลากหลายมาก มีทั้งพระเหรียญ พระ พระผง แล้วก็มีทั้งพระรูปหล่อนะ เครื่องรางของหลวงปู่ก็เยอะนะครับ ก็วันนี้เต็มอิ่มนะครับ กับรายการ Paul Mega Channel นะครับ ก็ขอบคุณพี่จอน
ครับผม
ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณมากๆนะครับครับ
ครับผมขอบคุณครับผมครับ
แล้วขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม สวัสดีคร
ครับผัมสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ ก็เป็นปรมาจารย์ในเรื่องของการเก็บสะสมพระเครื่องนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าพอร์ตพระเครื่องเนี่ยมูลค่าหลักพันล้าน อยากให้เฮียเล่าแบบประสบการณ์สักหนึ่งประสบการณ์ที่แบบเด็ดๆ
เอา
แบบ
เด็กๆก็โดนก็โดนกับตัวเองเหล้าเหล้าร้อยครั้งก็เหมือนร้อยครั้ง
ครับ
นะครับก็เคยกินเหล้านะฮะกับพวกแล้วก็โดน
ครับ
ถล่มมา เมื่อเร็วๆนี้คนขอซื้อสองห้าสิบ
ห้าสิบล้าน
เออ
อืม
นะอนาคตมันก็ต้องไปอีก
เฮียก็ไม่ขาย
โอ้โห
<laughs> ยอมยอม
ผมบอกเลยนะ คนจะซื้อซื้อพระผมนี่นะต้อง แหมมันต้องคุยกันแบบ
ตกคอ
แล้วผมต้องให้ด้วยนะ
ใช่
ไม่ใช่มีเงินแล้วมาซื้อผมได้นะ
โอ้